คุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่กำลังตามหาบ้านสวนเกษตร แปลงนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ มีเนื้อที่ 11 ไร่ 1 งาน 79.3 ตารางวานะครับ คอนเซปต์การออกแบบของแปลงนี้จะออกแบบมาในคอนเซปต์บ้านสวนโคกหนองนานะครับ ซึ่งมีทั้งตัวที่นาที่สวนที่บ่อปลาแล้วก็พื้นที่อยู่อาศัยนะฮะเนื้อที่เยอะๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมการใช้ประโยชน์นั้นได้หลากหลายเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญนะครับในตัวพื้นที่มีต้นไม้ใหญ่เต็มพื้นที่เลยนะครับ ในส่วนของพื้นที่อาศัยนั้น ถือว่าเป็นโซนที่มีผลไม้ที่หลากหลายเลยนะครับ ต้นไม้ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นต้นไม้ที่มีผลไม้เป็นต้นผลไม้ที่ทานได้นะครับ แล้วก็ตัวพื้นที่นั้นเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ แปลงสวยๆรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะครับ มีบ่อปลาใหญ่ๆไว้กักเก็บน้ำใช้สำหรับในทุกฤดูเลยนะครับ สำหรับตัวที่ตั้งนะครับ ตั้งอยู่ในเขตของอำเภอดอยหล่อนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจะใช้เวลาเดินทางจากเชียงใหม่ไปถึงที่นี่ประมาณ 40-45 นาทีนะครับ เป็นถนน 4 เลนตลอดทั้งแนวเลย บริเวณรอบๆก็จะเป็นทุ่งนานะครับ อากาศดีนะครับ ในโซนของด้านหน้าเป็นโซนที่อยู่อาศัย น้ำไฟทุกอย่างครบนะครับ ที่นี่มีไฟ 3 เฟสนะครับ แล้วก็มีการวางระบบน้ำรดน้ำต้นไม้ไว้ทั่วสวนเลยนะครับ และที่สำคัญนะฮะ ในบริเวณของจุดทางเข้านะครับ เขาก็จะมีปลูกต้นไม้ไว้หลากหลายชนิดเลย ทุกต้นนั้นโตออกผลผลิตหมดแล้วนะครับคุณผู้ชม กว่าที่เราจะ ได้ที่ดินสักแปลงนะครับแล้วก็ได้จัดสรรพื้นที่ออกมาได้แบบนี้นะครับคุณผู้ชมต้องใช้ระยะเวลานั้นนานพอสมควรนะครับแปลงนี้เขาทำไว้ให้ครบแล้วนะฮะ ขายเหมานะครับราคา12ล้านบาทก็ตกอยู่ไร่หนึ่งล้านนิดๆนะฮะคุณผู้ชมก็ได้ทั้งหมดนี้เลยนะครับ สำหรับตัวพื้นที่นะครับก็แบ่งพื้นที่การใช้สอยไว้หลายส่วนเลยนะครับคุณผู้ชมรูปร่างที่ดินจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับฝั่งด้านลึกนะฮะลึก205เมตรจนถึง225เมตรนะครับกว้าง95เมตรด้วยกันนะครับพื้นที่อยู่อาศัยนะครับแบ่งไว้1ไร่2งานพื้นที่บ่อสำหรับกักเก็บน้ำไว้ใช้นะฮะ1ไร่1งานนะครับส่วนต่อมานะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นพื้นที่สำหรับปลูกพวกผักผลไม้ผักออร์แกนิกต่างๆตรงนี้แบ่งไว้1ไร่นะแล้วก็ส่วนต่อมานะครับด้านหลังเขายังจัดเป็นพื้นที่สวนให้อีก1ไร่ด้วยกันนะครับอันนี้สำหรับปลูกพวกไม้ยืนต้นนะฮะถ้าคุณผู้ชมชอบทานกล้วยนะครับที่นี่เขาจัดไว้เลย100ตารางวานะครับหรือ1งานนะอยู่ใกล้ๆกับริมบ่อน้ำนะครับ ในส่วนของพื้นที่นานะฮะจะมีอยู่2จุดด้วยกันนะครับพื้นที่รวมประมาณ2ไร่3งานด้วยกันนะครับแล้วก็ตรงด้านหน้ามีอีก2จุดนะครับที่คุณผู้ชมสามารถปรับเป็นร้านกาแฟเล็กๆสำหรับดักนักท่องเที่ยวได้นะครับ จากด้านหน้าเป็นถนน4เลนมีทางเข้านะทางเข้าตรงนี้ก็อยู่ในพื้นที่โฉนดนะครับในโฉนดด้านหน้าจะถือว่าติดถนน4เลนเลยนะครับแต่ว่าตัวทางเข้ามันจะเล็กนิดนึงนะฮะจะมากว้างบริเวณด้านในนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มดูในพื้นที่แต่ละส่วนก่อนนะฮะโดยที่จุดแรกที่ผมจะให้ผู้ชมดูนะครับก็จะเป็น2จุดนี้ก่อนนะครับด้านหน้านะฮะด้านหน้าเขาตั้งใจที่จะทำเป็นพื้นที่ร้านอาหารร้านกาแฟนะครับก็เลยแบ่งไว้2ส่วนนะครับส่วนที่1นะฮะตรงนี้มีอาคารห้องเก็บของด้วยนะครับแล้วก็มีบ่อปลานะเป็นบ่อแนวยาวมีปลูกต้นมะพร้าวไว้ริมบ่อนะครับส่วนที่2หน้าตาก็เหมือนกันนะครับ หลังจากที่ถัดจาก2ส่วนนี้มานะครับก็จะเป็นพื้นที่นานะฮะที่นาฝั่งนี้ก็จะเป็นที่นาแบบแนวยาวนะครับคุณผู้ชม ซึ่งจะต่อเนื่องจาก พื้นที่บ่อด้านหน้าเลยนะครับสามารถสูบน้ำใช้ได้นะฮะแต่จริงๆแล้วที่นี่น้ำไม่แห้งนะเขามีน้ำตลอดนะครับรวมถึงถ้าเกิดว่าบ่อด้านหลังน้ำเริ่มลดก็จะมีน้ำจากคลองชลประทานมาช่วยเสริมอยู่ตลอดนะครับและรวมถึงในตัวพื้นที่มีน้ำมีระบบน้ำต่างๆไว้ให้ครบนะครับเขาจะสรรไว้ดีนะฮะเราก็แค่มาใช้ประโยชน์ในพื้นที่เท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชม หายเหนื่อยไปเยอะนะถ้าซื้อแปลงนี้นะครับราคาไม่สูงด้วย ส่วนต่อมาในฝั่งของด้านขวานะฮะถ้าเรามาจากด้านหน้านะครับอันนี้เป็นแปลงที่ พื้นที่สำหรับปลูกพวกผักออร์แกนิกต่างๆนะครับ ที่นี่นะเขาจะพวกปุ๋ยพวกยาฆ่าหญ้าต่างๆเขาไม่ใช้เลยนะครับคุณผู้ชมจะเน้นแบบตัดหญ้าแล้วก็พวกปุ๋ยต่างๆก็จะเป็นปุ๋ยแบบอินทรีย์ทั้งนั้นนะครับฉะนั้นแปลงปลูกผักตรงนี้คุณผู้ชมปลูกผักออร์แกนิกได้นะครับ สำหรับตรง ถนนตรงกลางนะครับถนนเส้นนี้เขาจะตัดมาจากด้านหน้านะครับยาวทะลุด้านหลังถึงโซนบ้านพักคนงานเลยนะครับในระหว่างทางก็ยังมีปลูกพวกต้นไม้ต่างๆนะครับอันนี้เป็นกลุ่มของไม้ผลทานได้นะครับคุณผู้ชม มะม่วงกระท้อนขนุน นะฮะ ชมพู่ มะไฟนะครับมะพร้าวนะฮะจริงๆแล้วมีเยอะนะครับมีเกือบทุกชนิดเลยนะครับ ยาวจะหลดด้านหลังเลยคุณผู้ชม ตัวถนนเส้นนี้ตัดมาถึงตรงริมบ่อนะครับ สำหรับส่วนต่อมาที่ผมจะพูดถึงก็คือโซนพื้นที่อยู่อาศัยนะครับตรงนี้เขาแบ่งไว้1ไร่2งานนะครับ1ไร่2งานข้างบนก็จะมีเป็นลานกว้างๆนะครับ แล้วก็มีบ้านอยู่1หลัง ลานตรงนี้คุณผู้ชมสามารถสร้างบ้านหลังใหญ่ๆเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ตัวที่นั้นเขาจะถมไว้สูงนะครับสูงกว่าตัวระดับน้ำด้านล่างประมาณ2เมตรนะ ตัวริมน้ำตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวพื้นที่ที่ถมแล้วด้านบนก็คือสูงกว่าประมาณ2เมตรนะครับจุดนี้ก็จะมีบ้านหลักนะฮะที่เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงนะครับแล้วก็มีอาคารบ้านพักคนงานนะครับอยู่ด้านหลังแล้วก็มีบ้านพักริมน้ำอีกหนึ่งหลังด้านในสุดนะครับก็จะเป็นตัวศาลาริมน้ำนะครับการวางพื้นที่ของเขานะคุณผู้ชมเหมาะสำหรับ คุณผู้ชมสร้างบ้านได้หลายๆหลังเลยนะครับหรืออาจจะปรับเป็นรีสอร์ทได้เหมือนกันนะครับผมว่าทำในเชิงของเกษตรเชิงท่องเที่ยวเนี่ยเหมาะนะฮะ ดูขนาดบ้านพักคนงานนะคุณผู้ชมรอบๆก็จะมีแบบต้นไม้นะฮะเดินออกมาก็คือสามารถเด็ดผลไม้ทานได้เลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้าของบ้านพักคนงานนะครับก็จะมี บ้านพักริมน้ำหนึ่งหลังนะครับอันนี้เป็น บ้านไม้ยกพื้นสูงนะครับเป็นหลังเล็กๆนะฮะเป็นห้องเดียวนะครับถ้าคุณผู้ชมจะปรับเปลี่ยนเป็นสร้างบ้านหลังใหญ่กว่านี้นะครับคุณผู้ชมจะได้วิวน้ำประมาณนี้เลยนะครับและรวมถึงในโซนตรงนี้มุมนี้เนี่ยต้นไม้ใหญ่เยอะพอสมควรนะครับ สามารถสร้างบ้านริมน้ำเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวของบ้านนะครับจะสูงกว่าระดับน้ำประมาณ 1 เมตรนะฮะ สำหรับหลังนี้นะ ตรงกลางนะครับระหว่างตัวบ้านหลังนี้กับตัวพื้นที่ศาลาพักผ่อนด้านหลังนะคุณผู้ชม มุมนี้เขายังจัดเป็นสะพานนะฮะเป็นสะพานทางเดินนะฮะเดินสามารถเดินถ่ายรูปได้นะครับ มุมนี้ การวางพื้นที่ของเขานะครับ ผมว่ามุมต่างๆที่เขาวางไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือศาลาเนี่ยถ้าเราสร้างเป็นบ้านพักพักผ่อนนะครับริมน้ำผมว่าจุดที่ตั้งตำแหน่งของตรงนี้เนี่ยก็เหมาะนะถ้าจะทำเป็นบ้านพักแบบให้เช่ารายวันนะครับหรือเป็นในเชิงของเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะก็จะออกแนวกึ่งกึ่งรีสอร์ทเป็นบ้านพักของสำหรับ ลูกค้าหรือแขกที่มาอยู่ที่นี่นะครับผมว่าสวยเลยทีเดียว ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มต้นไม้นี่แหละครับคุณผู้ชมมีเยอะดีนะฮะแล้วก็รอบๆก็เป็นวิวทุ่งนาวิวสวนต่างๆนะครับบรรยากาศเงียบสงบนะฮะมีรั้วนะฮะเป็นรั้วแบบลวดหนามนะฮะ เนี่ยมุมนี้นะครับคุณผู้ชม ถ้าจะสร้างบ้านหลังใหญ่มุมนี้ก็ได้นะครับซึ่งมุมนี้นะครับก็จะเป็นมุมที่สูงที่สุดของตัวพื้นที่แล้วนะฮะก็เป็นจุดที่สามารถเชื่อมมาหาตรงบริเวณริมบ่อของเราได้นะครับหรือจะเข้ามาจากด้านหน้าก็สะดวกเช่นกันนะครับ สามารถรับชมได้ทุกๆวันนะครับแปลงนี้น่าอยู่เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมด้านหน้า ของตัวริมบ่อนะครับก็จะมีสวนกล้วยนะฮะสวนกล้วยนี้ก็ถ้าคุณผู้ชมชอบทานกล้วยนะมีเยอะเลยนะครับสามารถทานได้ตลอด ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นจุดด้านหลังนะฮะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เขาจัดไว้เป็นปลูกพวกไม้ยืนต้นนะครับ ของเดิมก็มีอยู่แล้วนะครับหลายประเภทนะฮะมะนาวนี่ลูกโตๆเลยนะครับมีทั้งพวกลำไยต่างๆนะครับมีหลายประเภทเหมือนกันยังมีพื้นที่เหลือให้คุณผู้ชมนั้นปลูกเพิ่มเติมได้ แล้วก็ตัวลำรางสาธารณประโยชน์นั้นจะอยู่ด้านหลังสุดนะครับในช่วงที่ถ้าบ้านของเราพื้นที่เราต้องการน้ำนะครับสามารถดึงประตูน้ำแล้วก็เติมน้ำเข้าในที่ได้นะฮะ บรรยากาศนั้นไม่เหงานะมีเพื่อนบ้านเป็นหลายร้อยหลังเลยนะครับที่อยู่ด้านหน้า ตรงนี้ถือว่าเป็นอาณาจักรส่วนตัว ของหลายหลายท่านเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านไหนกำลังมองหาหรือตามหาอยู่นะครับแปลงนี้อาจจะเป็นอีกแปลงหนึ่งที่ไว้พิจารณาได้ บ้านพร้อมที่สวยๆนะครับ สำหรับแปลงนี้ผมก็ฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ 11 ไร่ 1 งาน 79.3 ตารางวา ขายเพียง 12 ล้านบาทเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อได้เลยผมลงเบอร์ไว้ ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ วันนี้ต้องขอกราบลาคุณผู้ชมทุกท่านแล้วไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ